สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน อินโทร นะครับเพลงเชือกวิเศษนะครับของ LABANOON นะครับ ก่อนนี้นะครับตั้งสายตรงนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ B minor นะครับ เพลงนี้นะครับจะเป็นการเล่นเล่นแบบ power chord นะครับเล่นเล่น สายบนนะครับแต่ว่า จะเล่นแบบเกานะครับเล่นแบบ picking นะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ จะมีอยู่อยู่ด้วยกันสี่คอร์ดนะครับ มีสี่คอร์ดนะครับมีคอร์ด คอร์ด B แล้วก็ D แล้วก็ A แล้วก็ F sharp นะครับ จะเล่นอยู่สองรอบนะครับสองเที่ยวเล่นเหมือนกันเดิม มาดูกันเลยนะครับคอร์ดแรก จะเป็นคอร์ด B นะครับ B แบบ power chord นะครับ เราจะจับแค่สายสาม สี่ ห้านะครับส่วนสายล่างเราเราจะไม่เล่นเลยนะครับ จับแค่สายสาม สี่ ห้า จับเป็นในรูปของ power chord นะครับ สายสามจับ ช่องที่สี่นะครับสายสี่ก็จับที่ช่องที่สี่กดที่ช่องสี่นะครับ ใช้นิ้วก้อยกับกับนิ้วนางนะครับแบบนี้ แล้วก็สายห้ากดที่ช่องที่สองนะครับใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับแบบนี้ จะได้ สายสาม สี่ ห้าแบบนี้ อยู่ในฟอร์มนี้นะครับต่อไปนะครับมือขวานะครับดีดไปที่สาย ห้า สี่ สาม แล้วก็ห้า สี่ นะครับห้า สี่ สามแล้วก็ห้า สี่ ต่อไปนะครับอยู่ในฟอร์มนี้อยู่นะครับต่อไปเลื่อนเข้ามาครับ เลื่อนเข้ามาที่ช่องที่ห้านะครับอยู่ในฟอร์มเดิมนะครับแค่เลื่อนเข้ามาเฉยๆนะครับ แล้วก็ดีดสาย ห้า สี่ สามเหมือนเดิม แล้วก็สี่นะครับ คอร์ดที่สองนะครับจะดีดสายห้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่นะครับก็จะเป็น นะครับคอร์ดแรกจะเป็นดีดห้า สี่ ห้า สี่ สาม ห้า สี่ แล้วก็สไลด์เข้ามานะครับในฟอร์มเดิมแต่ว่า สายห้าจะอยู่ที่ช่องที่ห้านะครับ แบบนี้ คอร์ดต่อไปนะครับคอร์ดที่สาม คอร์ดที่สามเป็นคอร์ด A นะครับจะจับ จะจับสายสาม สี่ ห้า หกนะครับจับสี่เส้นนะครับคราวนี้ แล้วก็ จับเหมือนเหมือนคอร์ดคอร์ด F เลยนะครับแต่ว่า จะจับจะเล่นแค่สี่ อ่าสาม สี่ ห้า หกนะครับสายหนึ่ง สองจะไม่เล่นนะจะจับแค่นี้แค่ชุดบน อธิบายฟอร์มฟอร์มจับนะครับเผื่อใครยังจับไม่ได้สายสามกดที่ช่องที่ หกนะครับใช้นิ้วกลางสายสี่กดช่องที่เจ็ด สายห้าก็กดที่ช่องเจ็ดนะครับใช้นิ้วตามนี้นะครับส่วนสายหกนะครับกดที่ช่องที่ ห้านะครับ จะได้ฟอร์มนี้ ต่อไปนะครับ ดีดไปที่สายหก ห้า สาม หก ห้า สาม แล้วก็ห้า สี่ หก ห้า สาม ห้า สี่นะครับในคอร์ดที่สาม อ่าแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาที่ฟอร์มฟอร์มต่อไปเป็นฟอร์มที่สี่นะครับ หก ห้า สามแล้วก็ห้า สี่แล้วก็ดึง เป็นการดึงโน้ตออกมานะครับจะได้เสียงแบบนี้ นะครับ อ่าอยู่ในฟอร์มฟอร์มเหมือนเดิมเลยนะครับ ฟอร์มเมื่อกี้ ดึงออกมาที่ ช่อง นี้นะครับฟอร์ม ที่สี่นะครับสายหกจับที่ช่องที่สอง สายห้าจับที่ช่องที่สี่ส่วนสาย สี่จับที่ช่องสี่เหมือนกันนะครับเป็นฟอร์มของ F sharp ก็จะจับ สี่ ห้า หก นะครับในฟอร์มที่สี่นะครับ เล่นมาตั้งแต่ฟอร์มสามนะฮะ แล้วก็ลากเสียงออกมานะครับอ่าเป็นฟอร์มสี่เข้าใจนะครับ อ่าต่อไปครับฟอร์มสี่เล่นแบบนี้ ดีดไปที่สายหก ห้า สี่ สามนะครับ จับเป็นคอร์ด F sharp เลยก็ได้นะครับ F sharp minor ห้าไอหก ห้า สี่ สาม สี่นะครับ ท่องไว้นะครับหก หก ห้า สี่ สาม สี่ในฟอร์ม ฟอร์มนี้นะครับจะดีดสายหก ห้า สี่ สาม สี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับอีกรอบหนึ่ง จะเป็นเล่นสองรอบนะครับเล่นเหมือนกันเลย อ่านะครับ ก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนี้เจอกันใน คลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ